สี่ช่องฮันนี่ นาลุงพลอีก100 ล้านบาทอาสาธุ ยังไหวยังไหวมายังไหว ยังไหวยังไปได้ต่อ ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับเอาที่หลังแล้วครับโอ้ใจเย็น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  FC ไม่ประสงค์ออกนามผ่านช่องชัยชัยชาแนลนะครับอีก100 ล้านบาทอาสาธุ กลัวบาปนี่เขาเรียกคนกลัวบาปนะคนอยู่ในศีลกินในธรรมนะครับจะกลัวบาปจะค่อยๆเช็คทีละนิดทีละนิดเพื่อความชัวร์ อะ พี่กมลชนกอีก 1,300 ล้านบาทอาสาธุ
รางวัลน้ำใจของนางรำอีกนะคะ
ไอ้สามนไปไหนทำไมไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยสามน พี่โนรีอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับนางรำก็รำไปนะครับเราก็ต่อยอดกันไปเรื่อยๆกลุ่มนางรำนะครับบ้านจำปาดงนะครับอีก200 ล้านบาทอาสาธุนะครับ หมดยังครับ หมดแล้วนะ ก็ หมดแล้วนะโอ้ไทยมันนอก เอ้า ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกนะครับกับ FC อีก199 ล้านบาทอาสา ธุนะครับหอบมาเป็น ถุงเลย หมดหรือยังครับ เหลือใครครับ อ๋อ อ้าว ก็สำหรับลุงพลป้าแตนนะครับที่ไปออกรายการเมื่อวานนะครับคนดังนั่งเคลียร์นะครับแล้วก็เคลียร์ชัดๆแล้วก็เปิดปาก กับภาคภูมินะครับช่องไทยรัฐ แล้วก็มีอีกหลายๆรายการนะครับที่ติดต่อมาแต่เวลาเราไม่พอ นะเราเดินทางกลับมาก่อนมาถึงนี้ตี 4 กว่านะครับ ก็เป็นการไปออกรายการนะครับแล้วก็ได้ค่าตอบแทนนะครับ บางส่วนนะครับทำบุญกับวัดดอนสวรรค์นะครับถ้าเมื่อวานนะครับสิ่งหนึ่งประการใดนะครับคำพูดใดที่ทำให้ คนที่เราเอ่ยถึงเกิดความเสียหายต้องขออภัยนะครับกราบขออภัยนะครับขอขมากรรมนะครับทุกๆกรณีนะครับร่วมกันทำบุญ กฐินวัด ดอนสวรรค์นะครับอีก 5,000 ล้านบาทอาสา ธุ นะครับ ก็ นับเลยชิดนับเลยแล้วรวมเลย นับรวมยอดทั้งหมดเลย
กำลังตอนนี้ก็กำลังนับ
นะครับ ก็
รวมยอดนะคะ
ครับ มีมาเรื่อยๆนะครับโฆษกยังไหวนะครับยังไหว นะยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย นะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับ เจแอแดนไกลนะครับที่สั่งสบู่มา 1,000 ก้อน เอา100 ก้อน แล้วก็กาแฟอีก TP Coffee อีก10 กล่อง ถวาย พระ ทุกวัดนะครับทั้งหมด9วัดนะครับอาสาธุนะครับ ก็ขอให้คุณแม่เจแอแดนไกลนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ ก็ ข่าวดีอีกเรื่องก็เป็น เขาเรียกอะไรคนรู้ใจป่ะ ภรรยาของเจ้าปู่นะครับเจ้าปู่ชาแนลนะครับก็ ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับสบู่ฮานิโซของลุงพลป้าแตนอีก 1,000 ก้อนอาสา ธุนะครับ แล้วก็ จะทยอยนะครับทำตามวัตถุประสงค์ที่ผู้ใหญ่ใจดีและก็ FC ทั่วโลกนะครับที่ท่านได้ ตั้งใจนะครับด้วยอานิสงส์อันแรงกล้านะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับเป็น กุศลนะครับมหากฐินนะครับ ทั้งหมด9วัดนะครับ ที่เราทำกันปีนี้นะครับก็ขอให้อานิสงส์นะครับผลบุญส่งผลให้ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดี FC ทั่วโลกนะครับและก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆช่องนะครับที่ร่วมกันนะครับเป็นสักขีพยานในการ ไปถวายกฐิน นะครับทั้งหมด9วัดนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับเราก็จะเดินทางไป ถวายกฐินในแต่ละวัดนะครับวันที่4นะครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่วัดด่านม่วงคำ ตำบลด่านม่วงคำนะครับอำเภอ โคกศรีสุพรรณนะครับจังหวัดสกลนครนะครับบ้านของ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านที่มีตำนานนะครับเล่าขานกันมานะครับเป็นเรื่องราว นะครับที่มีประวัตินะครับอันยาวนานพรุ่งนี้เราจะเดินทางไป ที่วัดนะครับวัดด่านม่วงคำวันที่4ถวายวันที่5ก็จะมีการแห่ตามประเพณีนะครับวัฒนธรรมของบ้านด่านม่วงคำพรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับใครที่นะครับอยากร่วมทำบุญกับทางวัดด่านม่วงคำก็สามารถ โอนเข้ามานะครับในบัญชีหมายเลขบัญชีวัดของวัดด่านม่วงคำได้นะครับจนกว่าจะ ครบ30 วันในการที่เราถวายกฐินส่วนวัด วัดดอนสวรรค์นะครับ FC ก็สามารถนะครับที่จะโอนเข้าวัดได้จนกว่านะครับกฐินนี้จะครบภายใน เดือนนี้นะครับ30 วันนะครับก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำถนนนะครับที่เราเดินทางเข้ามานะครับช่วงหน้าฝนนะครับพระสงฆ์นะครับท่านเดินไป บิณฑบาตตอนเช้านะครับก็จะมีความลำบากนะครับจะทำให้ท่านนะครับได้เดินสะดวกแล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาทำบุญก็จะได้ใช้เส้นทางนะครับที่ดีขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับ ใครจะแลกก็แลกนะครับใครมีแบงค์พันมาแลกแบงค์ร้อยเลยนะครับนะเพราะเราจะต้องไปทำบุญอีกหลายๆวัดนะครับ เดี๋ยวแลกนะ
พี่เอาไว้100เมื่อกี้หนูยืมพี่ ตอนแรกหนูจะให้แบงค์500พี่
นะครับสำหรับลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอบพระคุณนะครับมาในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะครับยอดทั้งหมด ในวันนี้นะครับทั้งหมดใครอยากจะแลก แบงค์ย่อยแลกได้นะครับแบงค์ร้อยนะครับ เพื่อนำไปใช้นะครับ เราก็จะ รวบรวมยอดนะครับ ต่อยอดจากต้นกันนะครับ 16,030 บาทนะครับก็จะเพิ่ม ยอดอีก นี่เราต่อยอดนี้ถึง 20,000 เลย
แบงค์ร้อยอยู่ใช้ แลกบ่ล่ะ
โอ้ต่อยอดเกินต้นกันอีก ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ FC ทั่วโลกที่มีความรักความเมตตานะครับเป็น บุญอันยิ่งใหญ่นะครับที่ร่วมทำกันมานะครับ ก็ เราจะมีภารกิจที่จะต้องไปดูนะครับการ บูรณะอุโบสถวัดบ้านเดืออีกนะครับก็ขอบคุณคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับที่ท่านได้ ให้ความไว้วางใจนะครับให้ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสบูรณะอุโบสถ นะครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนมานะครับทำบุญในทุกๆที่ที่ลุงพลป้าแตนทำนะครับ ท่านได้บูรณะอุโบสถนะครับวัดบ้านเดือนะครับท่านโอนเงินเข้ามาใน วัดนะครับทั้งหมด 3,600 ดอลลาร์ครับพี่
3,600 ดอลลาร์
ประมาณ 3,600 ดอลลาร์นะครับคิดเป็นเงินก็ล้านกว่านะครับ
30,000
36,000 ดอลลาร์นะครับ 36,000 ดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะครับก็สาธุนะครับสาธุสาธุนะครับก็ขอให้ครอบครัวคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับ มิสเตอร์เดเนียลใช่ไหม
คิดเลขกันอยู่
เข้าไปคิดช่วยแกหน่อย
โอเค ครับก็เป็นมหากุศลนะครับที่คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับท่านได้ มีความรักความเมตตานะครับในพระพุทธศาสนานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
มิสเตอร์ แดเนียล
เดเนียลเลวิตนะครับ
ถ้าอ่านภาษาอังกฤษบอก โดนัล
โอเคบวกรวมนะบวกรวมเลย เอาให้ตรงเลยนะ
พี่เดี๋ยวรวมนี้ด้วย
รวมอีกเท่าไหร่
16030
นับให้ครบนะชิดถ้าไม่ครบในชิดต้องเติมนะ
เป็น40043
โอ้
โอ้มีเป้าด้วยเหรอ
ใช่ อ๋อศูนย์อีกตัวนึงใช่ไหม
043โอเค
เอานับนะนับ อย่านะ นะครับหลังจากที่เราต่อยอดนะครับต้นกันนะครับเป็นมหากฐินในครั้งนี้นะครับรวบรวมนะครับต้นกันนะครับ รวบรวมนะครับจาก ต้นกันแล้วก็ต่อยอดเมื่อสักครู่นะครับเป็น
43 บาท
43 บาท
43
40,049 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับก็ขอให้อานิสงส์นะครับผลบุญนะครับที่ร่วมสร้างกันวันนี้นะครับเป็นพลวะปัจจัยนะครับส่งผลให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ยัง คงได้รับความไว้วางใจนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี FC ทั่วโลกนะครับในการทำบุญ ใน วัดดอนสวรรค์แห่งนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีอีกครั้งนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกระดับนะครับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านสทนะครับทุกระดับนะครับที่ท่านได้มาเป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้นะครับก็ขอทุกท่านมีความสุขนะครับขอบพระคุณครับ
นะครับก็ ขอขอบคุณลุงพลป้าแตนและคุณนวัดและยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ ทุกคนด้วยนะครับที่ รวม น้ำจิตน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวร่วมบริจาคทำบุญ กฐินครั้งนี้พร้อมกับวัดดอนสวรรค์นะครับซึ่งจุดประสงค์ก็ตามที่ผมได้แจ้งไป เราจะนำเงินที่ทำบุญนี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเรานะครับก็ ขอ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรนะครับให้ลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับและ FC ทั่วโลกนะครับ บุญที่ได้ทำมาในวันนี้นะครับขอให้กลับคืนสู่กับพวกท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า ล้านเท่าพันเท่าด้วยสาธุ
ก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ กฐินในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณลุงพลชาว FC ทุกท่านที่มาร่วมใจกัน อนุโมทนาบุญสร้างบุญกฐินในครั้งนี้ เรา ก็ยินดีมากที่ญาติโยมทุกคนที่มาร่วมใจกัน ทำบุญในครั้งนี้ก็ว่า แม้มันจะไม่ได้มากแต่เราก็มีน้ำจิตน้ำใจใจที่บริสุทธิ์ ที่เต็มเปี่ยมที่เข้ามาในวัดในวาสร้างศรัทธาสร้างบุญสร้างกุศล ญาติโยมทุกคนต้องได้บุญกลับไปอย่างแน่นอนเพราะว่ามหาบุญกฐินในครั้งนี้ ปีหนึ่งมีหนเดียวที่เราจะได้ทำการอุทิศบุญกุศล บุญกฐินนี้เราปรารถนาจะเป็นพระมหากษัตริย์จะเป็นพระราชา ก็ได้เพราะว่ามันจะสำเร็จผลเพราะว่าบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่บุญกาลทาน ครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้พบจิตประสงค์ใจสว่างอย่างที่หมายขอให้พ้นเคราะห์พ้นกรรมที่กำกายขอพระรัตนตรัยทั้งสามต่างคุ้มครองทุกคนให้มีความสุขความเจริญให้มีความอยู่ดีกินดีให้หายจากโรคจากภัยเจริญเจริญทุกทุกคนมีแต่ FC ทุกทุกคนขอให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยนามเทอญ
สาธุสาธุสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ